สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับมื้อนี้ก็ มองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับมา เฮ็ดกับข้าวแบบ สไตล์ ทำง่ายๆอีกแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะฟักเนื้อก่อนนะครับเพื่อนๆ ฟักเนื้อกัน ซอยก่อน ซอยให้มันฟักง่ายๆครับเพื่อนๆ คิดยากนะครับเพื่อนๆก็เลย เนื้อเป็นเนื้อร่วมมากครับก็เลย ต้องฟักเลย ก็เลย ฟักเนื้อให้เละไปเลยครับ เห็นแบบง่ายๆครับรวดเร็วครับ ครับเพื่อนๆนี่ ฟักกระแหลกประมาณนี้พอครับเพื่อน ได้แล้ว สวยงามเลยครับ นี่ก็ ทำ พอกินนะครับเพื่อนๆ ก็ โอเคเพื่อนๆอันนี้ก็คือ ที่เราฟักเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย ฟักเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียม ผักกัน ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาซอยหอมก่อนครับ รวดเร็วครับเพื่อน ต้นหอม ใส่หมดเลย นี่ครับ นี่คือ หอมเลยแล้วนะครับ นี่ก็ พริก สดนะครับ หน่อยนะครับแล้วก็ ใส่ไปด้วยนะครับวันนี้นะครับเป็น ใส่สะระแหน่นะครับ เพิ่ม กลิ่นหอมนะครับ สักหน่อยครับเพื่อน อันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยครับ แรกครับ ใส่ พริกผงก่อนนะครับ พริกผงนะครับเพื่อน ครึ่งช้อนนะครับ ใส่เกลือนะครับเพื่อนๆ ใส่ลงไป แล้วก็ผงนัว ใส่เข้าไปครับใส่หลายใส่น้อยใส่น้อยใส่น้อย ข้าวคั่วครับเพื่อนๆ เกลือใส่ หน่อย คนครับเพื่อน ให้เข้ากันเลยครับ คนให้เข้ากันก่อนครับ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว ครับ เดี๋ยวผมจะเติมพริกผงลงไปจังหน่อยครับ อันนี้ไม่ค่อยเผ็ด มา นี่ครับเพื่อนๆ นี่ เห็นบ่ ใส่เลือดสดลงไปครับเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่เยอะมากเลยครับเพื่อนๆ ใส่พอประมาณเด้อ แล้วแต่ผู้มักครับผม แล้วก็ มีสีสันหน้าตาประมาณนี้ครับ โอ้ เป็นแซ่บ อาหารสิงโตได้นะครับ ใส่แล้วก็จะมีสีสันแดงๆแบบนี้ครับ ชิมดูก่อน ชิมมันก่อน ครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้ปรุงได้ที่แล้วนะครับ ตามใจแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะใส่ผักลงไป นี่นะ ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ แต่ก็ หอมลงไปครับ หอม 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 ไป พร้อมกับ ครับ ไปครับเพื่อน สีสัน จวดจ้าด อาหารสิงโตของแท้นะครับเพื่อน โอ้ ท้ายด้วยใบสะระแหน่นะครับ ลงไปครับ มีกลิ่นหอมนะครับเพื่อน เลยนะครับ เดี๋ยว จัดใส่จานนะครับเพื่อนๆ เป็นอันเสร็จนะครับ โอเค เดี๋ยวไปจัดใส่จานกัน มาแล้วนะครับเพื่อนๆ จานใบเดิมใบเก่า โอ้ มาแล้วนะครับ ของเรานะครับเพื่อน แซ่บอีหลีครับเพื่อนๆ บางทีผมก็ เอาไปคั่วนะครับเอาไปคั่วนะครับเอาไปคั่วนิดนึงนะครับ แบ่งไปคั่วนะครับเพราะว่าเพื่อไปบ้านเขาก็กินนะครับ เขาก็ใส่ เพียไปหน่อยนึงนะครับหอมอีกแบบหนึ่งครับเพื่อน นี่ครับเพื่อนๆโอ้เป็นแซ่บบ่ครับ โอ้ยอาหารสิงโตครับเพื่อนๆมื้อนี้ น่าทานมากเลยครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ ครับ โดดครับ อันนี้แบ่งเอามาคั่วให้แม่บ้านนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ก็แซ่บไปอีกแบบนึงนะครับเพื่อนๆหอมนะครับ นี่ผมหยอดเพียกับเลือดเขาลงไปอีกครับ แล้วแต่ผู้มักเด้อครับผม ว้าว เอาละ หอมแล้ว